ตรงก่อน เตรียมพร้อม ปั่นมาเรื่อยๆไม่ต้องมองทางนี้ไม่ต้องไม่ต้องมาหาจานไม่ต้องมา <laughs> ไม่ต้องมาทางนี้ไม่ต้อนรับไปทางตรงๆ ทางนี้เดี๋ยวก็เจิง เตรียมพร้อม ผ่านผ่านผ่าน ปล่อยปล่อย ผ่านไปผ่านไปผ่านไปเรื่อยๆ ผ่านไปเรื่อยๆปั่นไปเรื่อยๆ ปั่นไปเรื่อยๆเลย อย่าสลาล่อมปั่น <laughs> อย่ายัง สลาล่อมยังไม่ได้สอน ยังไม่ได้สอนสลาล่อมให้ขับตรงอย่างเดียว <laughs> อาชวดไปดันตูดเหมือนเดิม ไม่ได้สอนสลาล่อมนะสอนให้วิ่งตรงๆก่อน เรียนรัดขั้นตอนเนี่ย พร้อมยัง ไป ปั่นไป ไป ปั่นไป ปล่อยเบรกเบรก เห็นนะ สั่นก็ ขี่
ไปเร็วๆใช่ไหม
เตรียมพร้อม นะ ปั่นไป ปั่นไป
ข้างนี้มันจะไม่ค่อยจะ
ลองเอาขาซ้ายตั้งขึ้นดิ ขาซ้ายตั้งขึ้น ตั้งก่อนตั้งก่อนตั้ง ถนัดไหม เท้าออก
ไม่รู้
ลองดูไปข้างหน้า ตรงนี้ไม่ไปนะตรงนี้นะกว้างๆนะ ไม่ใช่ไปกวาดเราไม่ใช่เล่นวอลเลย์
เป็นวอลโว่แล้วเขาเกรง
ใช่ อย่าเกรงมัน มองไปข้างหน้า ตัว ขับขึ้นปั่นไปเรื่อยๆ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 
เมื่อกี้เกรงไปหมดเลยใช่ไหม พอล้มเจ็บปั๊บไม่กลัวเลย
ก้าวยาวๆก้าวยาวๆไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเราจะฝึกเรื่องการทรงตัวต่อ ทีนี้ให้เรารู้จักแบบขี่แล้ว สบาย
ถ้าชนยางนั่นเจ็บไหม
ลองชนดูครับ
ที่รักทันไหม
ไม่ความ ก็อย่าไปชนมันสิครับ อย่าไปชนมัน มันมีถนนเยอะแยะ
เสกลายหมุนให้สะกดมนตรายรักกูหลงกูเอาแต่พำเพอหากินนอนไม่ได้ถ้ากูไม่ใส่หาแต่เสกคาถายรักเพียงแต่กูมันลึกกึกเกยกึกเกยคอยเธออย่าไปหลงรักใครรักแต่กูคนเดียวคนนี้ไง
มันชนมันก็จะเด้ง ใช้ได้ทั้งสองเท้าอ่ะ เท้าซ้ายเท้าขวาเท้าซ้ายเท้าขวา
ไม่ว่าทำอะไรก็นึกถึงแต่กูฉันจะเสกลายมนต์ให้สะกดมนตรา
หันมาที่จะไปหัน แล้วก็ถูไถมา
When the lights
ปั่นมาเรื่อยๆ
out, I'm down to one last breath, but I can't stop now.
ทรงตัวให้ได้
We all fall down sometimes, yeah, but that's just life. So cross my heart and hope to die. Baby, I was born to fight the fear when I feel like dying. I'm trying to fly high, but I'm not a pilot, can't deny it. Some days I feel idiotic, just a product of a system where you're lucky just to make a dollar. That ain't gonna stop me cause my grind's contagious. I'll do what it takes to turn passion to paychecks. And if I go down, I'ma do it on my terms. And every single problem brings a lesson that I learned. The darkest night, when things seem so broken, it's hard to shine, but I still try. I'll be the last one left when the lights go out. I'm down.